โอเคครับ ก็สวัสดีกันด้วยนะครับทุกคน แล้ววันนี้เราอยู่กันในช่อง TNP ธนพัฒน์นะครับผม ก็วันนี้มาต่อ อี พี ที่สองนะ เกม Dead by Daylight นะทุกคน เรา คลิปที่แล้วเราแบบว่าเปิดทดสอบไป แต่ก็ยังไม่เห็นอะไรเลยนะ ว่าคนเขาแบบว่าอยากดูหรือเปล่า แต่ผมก็จะทำให้นั่นแหละ ผมอยากทำรอบที่แล้วผมแบบว่ากลับไปดูคลิปของตัวเองนะ ของเมื่อวานอะ รู้ว่ามันเสียงเกมมันเบาไปหน่อย แต่ไม่รู้ว่ารอบนี้มันดังไปหรือเปล่า ถ้าดังไปก็เดี๋ยวผมปรับแก้ให้นะทุกคน โอเค อยากเล่นละ เริ่มเลยดีกว่า เดี๋ยวมันจะเสียเวลาไง นี่ผมไปซื้อตัวละครใหม่มานะทุกคน เป็นอีป้า เอ้ย ไม่ใช่ เขาชื่ออะไรเนี่ย ยันจินลีเหรอ หรือว่ายุนจินลีวะ เจอห้องแล้วว่ะ เนี่ยมัน มันดีนะ มันแบบว่าเล่น เล่นเป็นคนแบบ เล่นเป็นแบบว่า Survivor มันหาห้องง่ายดีอะ ผมขอตึงๆนะเกมนะ ผมขอตึงๆนะเกมนะ ขอแบบฆาตกรแบบไล่ไม่ปล่อยอะ อยากโดนแขวนว่ะ ก็ยังเหมือนเดิมนะทุกคน ถ้าใคร เอ้ย คลิปที่สอง จริงๆทำไปแล้วนะ แต่ว่าไฟล์เกมมันค้างอะ แบบคลิปเกมมันค้างอะ มันดูไม่ได้อะทุกคน มันดูได้แหละ มันมีเสียงพูดนะ แต่ว่าแบบเนี่ย ตอนผมหันเมาส์อะไรอย่างเงี้ย มันไม่เห็นอะ มัน มันค้างเป็นอยู่เงี้ย เนี่ย มันอยู่เงี้ย แล้วตัวแม่งก็อยู่นิ่งๆอะ เหมือนเกมมันค้างอะ แต่จริงๆเกมไม่ค้างนะ ผมเล่นปกติ คลิปที่แล้วผม เอ้ย ไม่ใช่คลิปแล้ว คลิปที่สองนะ ที่ผมทำไปแล้ว เกมมัน เดี๋ยว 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 เดี๋ยวผมพูด พูดต่อ ลืมไปว่า <laughs> นี่ นี่เราอยู่ในเกมอะไร อุ้ย ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว คืออะไร คืออะไร ไปแล้ว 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 โอ้ ทางตันด้วย เอาผมขอพูดให้จบก่อนนะว่า บอกไปเลยแล้วกัน ใครอยากเล่นกับผมนะ ก็ ทิ้งช่องทางติดต่อ ติดต่อเฉยเลย ติดต่อไว้ใต้ล่างคลิปนี้นะทุกคน ก็โอเค เดี๋ยวผมจะทักไปนะ ถ้าใครอยากเล่นด้วยนะ เล่นได้นะทุกคน ผมไม่ได้ห้าม ไม่ได้อะไร ผมไม่อยากมีเพื่อนเล่นเหมือนกัน หาเพื่อนเล่นเองไม่ได้ก็เลยหาคนดูเนี่ยแหละมาเป็นเพื่อนเล่นแทน ผมก็ยังไม่ค่อยเข้าใจคอนเซปต์เกมนี้เท่าไหร่นะ เพราะว่าเพิ่งมาเล่น โอเค เข้าใจตรงนั้นนะ ได้ยา เออ ไว้ก่อนแล้วกัน เพราะว่าตอนนี้ต้องซ่อมนะ เพราะมันยังเยอะอยู่ ยังไม่มีใครซ่อมเลย โอเค เสร็จแล้วหนึ่งเครื่อง ผมว่าข้าง มัน ผมว่ามันอยู่ข้างล่างแน่เลยว่ะ มัน ไม่รู้อะ มันไม่มีเสียงหัวใจอะ ตอนเนี้ยผมหาเครื่องปั่นไฟไม่เจอเลย ต้องลงแล้วแหละ เฮ้ย ลงมาเจอเลยว่ะ สวย ทำไปยาวๆ จะไม่มีให้กดเลยไง แต่ว่าจะไม่มีให้กดเลย อุ้ย มัน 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 มันหมุนกลับเหรอ เฮ้ย อะไรเนี่ย ไม่เคยเห็นฆาตกรอะไรวะ อย่าเดินเข้ามาในห้องนี้ก็พอ ได้ยินเสียงหัวใจนะ โอเค เสร็จอีกหนึ่งเครื่องแล้วทุกคน ผมกด control ค้างไว้เลยอะ แบบ ทุกคนว่ามันจะเดินเข้าห้องนี้ปะ ถ้ามันมา อย่ามาเลย ขอทำให้เสร็จเถอะ อุ๊ย อุ๊ย โอ้โห ตู้เยอะขนาดนี้มันไม่เปิดได้ไงอะ ถ้ามันเดินเข้ามา มาแล้ว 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 ผมว่าโดนแน่เลยว่ะ ต้องรอเสียงหัวใจหายอะ ไอ้ ไอ้ลูกกระตาข้างๆนี่คืออะไรอะ ฝั่งขวามืออะ แดงๆอะ ผมไม่เข้าใจว่ะ ผมว่ามันน่าจะไปแล้วล่ะ ไม่น่าอยู่แถวเนี้ย เฮ้ย คืออะไร Repair Toolbox อ๋อ เสร็จแล้วอีกหนึ่งตู้ ทำเสร็จแล้วประตูเปิดให้ด้วยเหรอ คืออะไรอะ เฟี้ยวจัง อะไรอะ อะไรอะ อุ้ยเสียงดังโคตร เฮ้ย อะไรของมันวะ เราหลอนหรือว่าอะไรอะ อ๋อ เราน่าจะหลอนนะ สวยละ สวยละ มายังอะ มายัง มันอยู่ไหนวะ ผม ผมเดาเอานะ ผมสังเกตจาก รูป รูปตัวเราอะ มันเป็นแบบซ่าๆ น่าจะหลอนปะ โอเคไปละ เนี่ย เราน่าจะหลอนปะ อุ้ย เชี่ย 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 ทำไมกูซ่อมไม่ได้วะ เสียงหัวใจมันอยู่ใกล้เราอะ แบบผมไม่กล้าทำว่ะ ต้องทำยังไงให้หายหลอนอะ ได้ยินแต่เสียงหัวใจยังไม่เจอตัวมันเลยเนี่ย เหล็กหนึ่งตู้ เอ้ยไม่ใช่เหล็กหนึ่งตู้เหล็กหนึ่งเครื่อง ตอนนี้สมองเราต่ำมากเลยนะ สามขีดเลยอะ จะตายเปล่าวะ ใกล้มาก ใกล้มาก ใกล้โคตรแบบตูตุบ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 เลยอะ มาป่ะ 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 ไม่มานะ ไม่มางั้นออกนะ ตอนออกแล้วอย่ามานะ หุ้ย อะไรอะ เมื่อกี้ อะไร ไม่ตกใจหรอก ต่อยแม่ง หลายรอบแล้ว โอเคเพื่อนเพื่อนเพื่อนกำลังทำเพื่อนกำลังทำผมผมแอบดีกว่า ผมซ่อนดีกว่า ตกใจมึงนะ จริงๆแล้วอะ เว้อ ไปฝั่งโน้นไปฝั่งโน้นดีกว่ามันอยู่ข้างบนแน่เลย ถ้ามันมานะ ถ้ามันมานะกูจะโทษมึง ไปละ ออกรออะไรอะ <laughs> ออกดีรออะไรอะอยู่ให้ตายไง อันนี้คืออะไรวะ อ๋อ เพิ่งเวลสิบเอ็ดเองมีอยู่แค่สี่หมื่น ไว้ก่อนก็ได้ ตอนนี้ผมอยากรู้ว่าเวลเวลผมเท่าไหร่ละ เวลเก้าแล้วว่ะ ถ้ามันมันต้องเวลอะไรถึงจะลงแรงได้อะ ตันที่เวลเก้าเก้าเหรอ โอ้โหไม่มีอะไรเลย ไปไปอีกเกมอีกเกมอีกเกม ผมรู้มาคร่าวๆว่าไอ้กล่อง Toolbox เนี่ยมันจะ ช่วยให้ซ่อมเครื่องปั่นไฟได้เร็วขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็ดีอยู่นะ แต่ผมว่ากล่องพยาบาลแม่งดีกว่าว่ะ เพราะว่าเรานั่งทำได้เรื่อยๆไง แต่ว่ามันก็ต้องรีบแหละ แต่ถ้ามีเพื่อนช่วยมันก็จะดีไงทุกคน เข้าใจปะ แต่ถ้าตอนวิ่งหนีถ้าแม่งมาแม่งก็กระเจิงกันหมดอะแต่ถ้าเราโดนตีแล้วเรารอดเราก็ปั๊มยาให้ตัวเองได้เลยไง อันนี้ไม่รู้คิดถูกหรือเปล่า คนที่เล่นเกมนี้มานานแล้วก็อาจจะแบบว่า เออ มีความคิดที่แบบเก่งกว่านี้ไง อันนี้ผมเพิ่งมาเล่นไง ไม่ได้อยากจะอวดเก่งอะไรหรอก แต่ผมอยากทำความรู้แบบทำความเข้าใจเกมอะ ไม่เคยเล่นนะเนาะ ก็เข้าใจหน่อย มาละมาละ โห กูไม่ชอบแบบนี้เลย กูไม่เคยชอบแบบนี้เลย กูไม่เคยรอดเลย นี่สวยอยู่สวยอยู่ อันนี้โอ้โหมันเร็วเหมือนกันนะเนี่ย อุ้ยแต่ว่าหมดเร็วว่ะ ตกใจหมดเลย ผมจะแบบว่าซ่อมตู้แบบไม่พลาดอะ นั่งซ่อมชิวๆไป เสียงหัวใจยังไม่มา รอเสียงหัวใจมาก่อน เดี๋ยวได้รู้แน่ <laughs> เสร็จแล้วหนึ่ง ไปหาอีกหนึ่ง ตามตามตามเพื่อนไปดีสุด ต้องตามเพื่อน อุ๊ย เดี๋ยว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  มันมาทางไหน มันมาทางไหน อยู่นู่น อยู่นู่น อ๋อ คาเนกิ คาเนกิ โอเค เราทำได้ เราทำได้ อุ๊ย ขอโทษ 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 แล้วบอกว่าจะไม่ทำพลาด โอ้โห จบเลย มันจะมาไหมเนี่ย มาละ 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 เนี่ย หลบโง่นะ หลบ หลบอยู่หลังต้นไม้ โอเค เพื่อนยังทำอยู่ เพื่อนแม่งดูไม่ตกใจเลยนะ มีคนโดนตีแล้วอ่ะ เสร็จเครื่องนี้ก็เหลือสาม เพื่อนทำเสร็จก็เหลือสอง โอเค เหลือสอง เอ้ย เหลือสาม เหลือสองดีรออะไรอ่ะ เพื่อนอยู่ไหนแล้ววะ เพื่อนอยู่นู่น คนไหนอ่ะ ผู้ชายปะ ผมว่าเล่นเป็นฆาตกรมันก็ยากอยู่นะ แบบแมปแม่งใหญ่อยู่อะ มันอยู่ไหนวะ เราไม่เน้น perfect เราเน้นแบบไม่พลาดดีกว่า อุ้ยสามคนพอดีเป๊ะเลย นึกว่าจะต้องไปหาใหม่ซะละ เพื่อนโดนตีนะ แต่เราเข้าไปหาเพื่อน อยากโดนผีปอบกินว่ะ ผีปอบญี่ปุ่น จะเสร็จแล้วไอ้รอ สวยครับเหล็ก เครื่องเดียวเครื่องเดียว เฮ้ย มาละ มาละ ตกใจหมดเลย เอามันอยู่โน่นอยู่โน่น โอเค เหมือนเพื่อนจะแบบว่าเชี่ยวชาญทางเป็นอย่างดีนะ โหเดินมาหาตู้ เดินมาหาเครื่องปั่นไฟได้แบบ เหมือนมึงรู้อะ โอเค ไปช่วยเพื่อน ต้องมีคนไปช่วยเพื่อนคนหนึ่ง แต่ผู้ชายน่าจะไปละ สวยละ มาละ มันอยู่ตรงไหนวะ อยู่ตรงนี้ดิรออะไรอ่ะ เฮ้ย มันอยู่ตรงนี้ดิรออะไรอ่ะ โอ้โห มาแล้ว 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 มันมาจริงว่ะ โอ้โห มาจริงว่ะ โดนจริงว่ะ โอ้โห โดนเลยว่ะ เก่งอ่ะ เก่งว่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเพื่อนก็มาช่วย อุ๊ย ทำไมทำแบบเนี้ย ทำไมเอาอาคาคุจามาตีผมเนี่ย โอเคเพื่อนกำลังมานะ สองคน มันอยู่นี่เพื่อนอยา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 โดดออกมาดีรออะไรไปละกู มีเลือดปะเนี่ย โอเคไม่มี มันตาม มันตาม เชี่ยเอ้ย เกือบแล้วกู ไปหาเพื่อนก่อน ไปหาเพื่อนอะไร หาประตูออกดิ มันน่าจะอยู่ฝั่งโน้นปะ เพื่อนโดนเหรอ เหี้ย ตอนนี้ถ้าโดนตีทีเดียวเราก็ตายเลยนะ มัน มันมีโอกาสโดนแขวนได้สามรอบอะ แต่น่าจะมีคนอื่นไปช่วยปะ แต่เราไม่ต้องรักเพื่อนหรอก ไปละ ไม่อยู่หรอก ผมเป็นคนไม่ช่วยเพื่อน แต่ถ้ามีคนมาเล่นกับผมแบบ แบบพูดคุยกันอะไรเงี้ย ผมช่วยหมดอะ เฮ้ย ประตูมันอยู่ไหนวะ ผมหาประตูไม่เจอเนี่ย เจอแล้ว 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 แล้ว แล้วใส่ชุดแบบนี้นะ โอ้โห ยังไม่ได้ ยังไม่ได้เปิดเลย มีคนออกประตูไปแล้วสอง ถ้ากูออกไม่ทันก็คือกูตายแน่นอน นั่นไง โดนแขวนเรียบร้อยมันกำลังมา เร็วขอด่วนๆ ไม่เอาเราไม่ช่วยเพื่อนเรารอดสามแล้ว ปล่อย เสียหนึ่งดีกว่าเสียสอง เสียหนึ่งดีกว่าเสียสอง แฮะ แต่ถ้ารอดหมดมันก็จะดีไง แล้วถ้าเป็นชีวิตจริงเราก็ มันก็ประมาณนี้แหละ จะรักตัวเองหน่อย อันนี้มันคือแรงอะไรอ่ะ มันไม่มีชื่อบอกอะ อันนี้ผมปะ คะแนนอยู่สองหมื่นหนึ่ง โอเค สนุกไหมทุกคน คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะ มันก็จะแบบว่าเล่นๆ แบบสนุกสนุกแบบลุ้นระทึกหน่อยนะ ถ้าเสียงมันดังๆเราก็จะได้ลุ้นไปด้วยกันไงทุกคน แต่ว่าผมเปิดเสียงดังแล้วเวลาผมพูดอะไรเงี้ย เวลาเสียงมันดังมากๆผมก็ต้องเสียงดังตามใช่ป่ะ เข้าใจความรู้สึกว่าเวลาใส่หูฟังอะ แล้วพูดแล้วมันก็จะแบบเสียงมันก็จะเพิ่มขึ้นมาเองอะ เสียงตอนเราพูดอะ ผมก็เลยต้องพูดดังไง แต่ผมไม่ค่อย แต่ผมไม่รู้ว่าเสียงมัน เสียงในเกมมันดังไปหรือเปล่า หรือว่าเสียงพูดผมมันแบบว่าเบาไปหรือเปล่า อ่ะ ประมาณยี่สิบห้าละกัน ก็น่าจะกำลังพอดีนะ ถ้าคลิปนี้มันออกมาดังเกินนะนะ แต่แต่ถ้าแบบ มันพอดีแล้วผมก็จะ ตั้งไว้ที่ สามสิบ โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยกันนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปซีรีส์ของ Dead by Daylight ต่อไปนะทุกคน เราก็ยังทำอยู่นะ แบบว่า ซีรีส์ของ Dummy Land ผมก็ยังทำอยู่นะ ผมก็ไม่ได้ทิ้งไปไหนนะ แต่ผมอยากแบบว่า เปิด ใหม่ๆบ้างอะแบบอยากลองเล่นเกมอื่นบ้าง ผมก็เลยมาลองทำ Dead by Daylight ให้ดูนะทุกคน โอเค ผมไปก่อนนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับผมทุกคน ไว้เจอกันคลิปหน้าเด้อ